โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินจะพามาดูเว็บไซต์นะครับหรือว่า Application หนึ่งนะครับที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เรานะครับ แต่ว่าต้องบอกได้เลยนะครับว่า Application นี้ต้องสายลงทุนนะครับ แต่มาดูกันว่าเอ๊ะมันลงทุนแล้วมันได้จริงไหมหรือยังไงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวแอดมินมาทดสอบทดลองให้เพื่อนดูเลยสำหรับเว็บนี้นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆลองสมัครเข้ามาดู หรือว่าเข้ามา ดูโปรแกรมหน้าตาอะไรฟรีก่อนนะครับ ถึงตัดสินใจที่จะ ลงทุนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ คราวนี้ เจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เรา เขาเรียก ลงทุนตามนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวตอนนี้พามาดูรายได้ก่อนนะครับ พามาดูเงินก่อนว่ามีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน พอดีลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เลยเหลือ หนึ่งเจ็ดแปดห้า ตอนนี้ก็ลงไว้แต่ว่ายัง ไม่ได้ออกผลนะครับว่าเราได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันสามารถที่จะ วางแผนให้เรายังไง โดยการกดเข้าที่นี่นะครับ เชิงตอบโต้คลิกเข้าไป แล้วเข้าที่ ทีมกลุ่มนะครับ คลิกเข้าไป แล้วด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ สามจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลย แล้วเขาก็จะมีข้อเสนอแนะให้เรานะครับ เขาบอกให้เราเนี่ย ลงทุนตามนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะครับ มันออกไปแล้วนะครับ สลับกันออกออกไปแล้วเนี่ย ให้เราดู หนึ่ง สอง เก้า อันสุดท้ายเนี่ย งวดที่จะออกนะครับ เขาบอกให้เราแทงคู่ เลขคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด นะครับ เลขเดี่ยวก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อย่างนี้นะครับ พอจะเข้าใจเนาะ คราวนี้เราออกจากหน้านี้นะครับ เราก็มาที่หน้า อ่า หน้าแรก หน้าแรกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่หน้าแรกนะครับ ด้านล่าง คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เข้าที่ตรงนี้นะครับ ใช้เวลา สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งในการออกรางวัลนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าตรงนี้ แนะนำว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าแผนมันเป็นมาอย่างนี้ ถ้าเราไป ห้า นาทีหรือ หนึ่ง นาทีเนี่ย แผนจะไม่ตรงนะครับ ต้องใช้เป็นจอยสามนี่เท่านั้น คลิกเข้าไปเลย ผมก็ใช้เป็นตะกี้เขาบอกคู่ ผมก็จะกดคู่นะครับ คู่ตรงนี้ เราก็ใส่จำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ยืนยันนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมาอยู่ที่ ตรงนี้ล่าสุดนะครับ นี่ มันจะ มันจะมาอยู่นี้ นี่ ผมก็ตอนนี้ก็รอนะครับ รอเวลาอยู่ นี่นะครับ ที่บอกไปสักครู่นี้แทงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆแผนที่เขาให้มาเนี่ย อย่างเช่นเราเติม หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ย เขาให้เราเนี่ย เดิมพันเนี่ยครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดิมพันครั้งแรกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าถูกนะครับ ครั้งต่อไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปเรื่อยๆ แต่ถ้าครั้งนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ครั้งต่อไปไม่ถูกนะครับ ให้เราคูณสาม ครั้งต่อไปจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม่ถูกอีกนะครับ ผมก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าถูกก็ลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ถ้าถูกอีกก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิม ถ้าไม่ถูกก็เพิ่มขึ้นมาใหม่ เป็นสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าไม่ถูกอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าไม่ถูกอีก สี่พันห้าสิบ ถ้าไม่ถูกอีก หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าถูกก็ลดลงมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบนี้นะครับ วันหนึ่งให้ ทดสอบทดลองหรือว่า ทายผลเนี่ยแค่หกครั้งพอต่อวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทที่แอดมินมีอยู่เนี่ยจะสามารถที่จะสร้าง กำไรให้เราได้สักเท่าไหร่กันนะครับ กับ การทดสอบในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เป็นทายครั้งแรกเท่านั้นนะครับ จะทายถึงหกครั้ง จำนวนเงินก็เห็นแล้วนะครับ ที่แอดมินบอกเนาะ นี่นะครับ มันมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม แทงไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ผลกำไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถูกไหม รอบนี้เขาแผนเขาให้คู่นะครับ เรามาดูก่อนว่าคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไร อ่า สาม สอง หนึ่ง ต้องคู่เท่านั้นนะครับ เลขคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ เลขคู่ ตอบยืนยันนะครับ แล้วรอ แล้วรอ นะครับ รอดูตรงนี้นะครับ ว่าจะออกอะไรนะครับ คู่ไม่คู่ คู่ไม่คู่ เนี่ย อันนี้คือคู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ตาแรกนะครับเพื่อนๆ แอดมินลองเปิดสองเครื่องดูนะครับ ตรงกัน เข้าสอง user เนี่ย ออกตรงกันเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่มีที่ว่ามันจะไม่เหมือนกันนะ หน้าเดียวกันเป๊ะๆเลย แล้วเรามาดูตรงเดิมพันนะครับ ว่าเราชนะ นี่จะเห็นว่าเราแทง อ่า เราทายไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ตอนนี้ขึ้นมา สองร้อยเก้าสิบสี่ รอบต่อไปทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิม เข้ามาที่ออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ เข้ามาที่เชิงโต้ตอบ ด้านล่างตรงนี้ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปที่กลุ่มนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กลุ่มเหมือนเดิม คลิกเข้าไปที่สามจุดไข่ปลาด้านบน คลิกเข้าที่ข้อเสนอแนะแผนนะครับ รอบนี้ดูอันล่าสุดนะครับ เขาก็ยังให้คู่อยู่เหมือนเดิม ดูตัวเลขด้วยนะครับ ดูตัวเลขด้วย แผนเนี้ยจะมีเวลาแค่เที่ยงคืนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเริ่มวันใหม่ก็คือเก้า เก้าโมงเช้านะครับจะเขาถึงจะให้แผนตัวนี้มาหลังจากเที่ยงคืนแล้วเนี่ยคือ เราต้องอันนี้เองแล้วนะครับคือสุ่มเองนะครับแต่ไม่แนะนำ อ่าคราวนี้คู่นะครับเรามีเวลาถึงสิบนาทีเลยทีเดียว กับการกลับเข้าไปเนี่ย สำหรับ วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆที่ วี ไอ พี เนี่ย ในระหว่างนี้แหละเขารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเขาอันนี้คู่เขาก็จะมาคุยกันเห็นไหมครับ เนี่ยเขามาคุยกันอยู่หน้านี้ นี่ เขามาคุยกันอยู่หน้านี้นะครับเราก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับถ้าเราเราเป็น วี ไอ พี นะเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับสามารถถอนออกได้หมดเลย ก็จะมีแอดมินทีมอะไรของเขาเนี่ยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เวลาเบิกถอนเนี่ยในหน้าแอปเลยนะครับไม่ต้องติดต่อใครถอนหน้าแอปเลยไม่เกินสามสิบนาทีนะครับหรือ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คือเข้าแล้ว แต่ถ้าไม่เข้าเนี่ยเราก็ติดต่อเข้าไปที่หน้า Application ก็จะมีแอดมินเว็บไซต์เนี่ยตอบตลอดเวลา แต่อย่าให้มันเกินเที่ยงคืนนะครับหลังเที่ยงคืนไปอาจจะซาซาหน่อยในการตอบนะครับเพราะว่าก็ดึกเนาะ คู่นะครับตะกี้เนี่ยเข้าหน้าเข้าหน้าแรกเนาะ เข้าหน้าแรกคู่ไปอันนี้ไปก่อน เมื่อสักครู่นี้เราได้นะครับเราก็แทงหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมอันนี้พอจะเข้าใจนะครับเพื่อน หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแทงคู่กดคู่ก่อนนะครับแล้วก็ กดไปหนึ่งร้อยห้าสิบ กดไปหนึ่งร้อยห้าสิบโอเค แล้วก็ยืนยันแล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอเคแล้วก็มาที่เดิมพันมาดูว่า มันไปไหมโอเคมันไปนะครับเนี่ยในณขณะนี้ก็ต้องรอเวลาเพราะว่าแผนเนี่ยเขามันใช้เวลา สิบนาทีนะครับตอนนี้ก็หกเหลือหกนาทีกว่าๆในระหว่างหกนาทีกว่าๆนี้เราจะพาไปดูหน้าอื่นก่อนนะครับว่ามันมี หน้าต่างหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะ ก็กลับไปหน้าแรกหน้าอันนี้หน้าของฉันนะครับคลิกเข้าไปหน้าของฉัน หน้าของฉันเนี่ยก็จะมี เติมเติมเงินนะครับเติมเงินเนี่ยเราต้องแจ้งไปที่บริการลูกค้าก่อน เราคลิกเข้าไปแอดไลน์ก่อนแล้วบอกว่าเราจะเติมเงินนะนะครับให้เขารู้ตัวก่อน พอเขาตอบเราว่าว่าอ่าโอเคอย่าลืม reset หน้าจอด้วยนะครับก็คือ ทำการ รี reset หน้าจอก็คือเขาเรียกอะไร revert ทำให้มันแบบว่าไปหน้าแบบนี้นะครับแบบนี้ทำแบบนี้ ทำให้มันอินเทอร์เน็ตมัน run แบบนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะพูดผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่นะครับก็ แล้วก็เข้าไปที่เติมเงินนะครับเติมเงินเสร็จแล้วเนี่ยครับเข้าไปที่เติมเงินนะครับเราก็ ใส่จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ ใส่เลขที่ของเราว่า ผู้ชำระเป็นใครนะครับ ก็เลขที่บัญชีของเรา ครับต่ำสุด ห้าสิบ บาท สูงสุด ห้าแสน หรือ ห้า ล้านเนี่ยไม่เข้าใจ น่าจะเป็น ห้าแสน นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ยืนยันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบัญชี อ ของ เว็บไซต์นะครับ ให้เราทำการโอน จาก KBank นะครับ จากมือถือเรานี่แหละเข้าบัญชีนั้นเลยนะครับ แต่ KBank เนี่ยที่เรากรอกเนี่ยต้องต้องกรอกตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาบัญชีที่เรากรอกไปเนี่ยโอนเข้าไปเขาจะได้รู้ว่าโอ้บัญชีนี้นะครับโอนเข้าไปหาเขา อันนี้พอจะเข้าใจนะครับเพื่อนหลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็ติดต่อไปทางแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ ติดต่อไปที่ ศูนย์บริการลูกค้านะครับ ก็คือแอดมินเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราส่ง user เราไปด้วยนะครับ เราก็พิมพ์เอานะครับ user เราพิมพ์ไปหรือว่าจะแคปหน้าจอแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับ พิมพ์ต้องถูกต้องด้วยนะครับ ก็ส่งให้เขาก็แป๊บเดียวนะครับ ก็เครดิตก็จะเข้า เราก็กดที่รูปตานี้ได้เลยนะครับว่า เงินเราเข้ามาเท่าไหร่นี่ก็ถ้าเข้าแล้วเราก็สามารถที่จะ ทำแบบที่แอดมินบอกก็คือตามแผนที่เขาบอกอย่างนี้นะครับได้ นี่ แผนนี้นะครับก็ เขาบอกนะครับก็ถูกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทำตามเขาเนี่ย ถ้าไม่ใจร้อนถ้าไม่ไม่งกนะครับ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ กองทุนเราไม่เพียงพอแล้วเราไปเล่นเยอะเนี่ยนะครับ เราจะตามไม่ได้เพื่อน ถ้าเราอย่างเช่นเขาให้มา หมื่นแปดพัน เห็นไหมครับเขาเขาให้เราแทงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะ เห็นไหมเขาบอกให้เราแทงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะ เพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยมันก็จะ ถ้าเราไม่ถูกก็สี่ร้อยห้าสิบถ้าไม่ถูกอีก หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าไม่ถูกอีกก็ สี่พัน นะครับเห็นไหมครับว่าเรามีโอกาสที่จะถูก ถ้าเราตามไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ถ้าเราทุนน้อยอยู่แล้วเนี่ยเราไปแทงเยอะใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ แป๊บเดียวหมดแล้วคราวนี้ก็ไม่เข้าตามสูตรที่เขาบอกนั่นเองเนาะคราวนี้มาดูเวลา ดูเวลากันก่อน สามนาทีโอเค เนี่ยก็คือเนี่ยเราต้องดูอย่างเช่นเรา เติมไปนะครับเติมเครดิตไปเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย ระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบกับ หมื่นแปดพันเห็นไหมครับความแตกต่างมันเท่าไหร่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเติมไปหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเราแทบจะแทงได้แค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อน หนึ่งบาท ถ้าไม่ถูกรอบสองก็คูณสามก็เป็น สามบาทถ้าไม่ถูกอีกสาม สาม เก้าเห็นไหมครับ เก้าบาทถ้าไม่ถูกอีก อ่า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บาทเห็นไหมครับ ยี่สิบเจ็ด บาทละ เนี่ยเราต้องแทงคือต้องใจเย็นนะครับ ถ้าใครเคยเล่นอ่าเขาเรียกอะไรแอปแย่งบินนะครับ ที่กด ได้ตังค์ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไร ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามศูนย์ อะไรเนี่ยครับ ก็ยัง ทนเล่นเลยนะครับ จนได้ถอนห้าร้อย แปดร้อย ก็ยังทนได้เลยนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นแอปวัดใจนะครับ ความโลภของเรานั่นเอง ถ้าเราโลภเรา เสียแน่นอนนะครับ กับโปรแกรมพวกนี้ แอดมินก็พามาดูเฉยๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆเฉยๆในการที่จะเข้าใช้งาน ว่าเป็นแนวทางว่าเออแบบนี้มันน่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะสร้างรายได้กับกับเขาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รอบเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเองก็จะได้เห็นนะครับ แต่คราวนี้ถ้าจะรอถึงหกรอบเลยเพื่อนๆจะรอไหวไหม นะรอไม่ไหว สิบสอง นาทีแล้วนะครับแอดมินก็จะทำการหยุดคลิป แล้วก็ให้ถึงรอบที่หกแล้วก็มาดูกันว่า วันนี้นะครับสามารถที่จะได้กำไรเท่าไหร่กันในการลงทุนไป หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รอสักครู่นะครับใกล้จะถึงเวลาแล้วอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นเองเพื่อนๆอดใจรอสักนิดนึง ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีรหัสเชิญของแอดมินอยู่ดูด้านล่างด้วย รหัสเชิญนะครับเราสามารถที่ที่จะ เชิญเพื่อนที่สนใจนะครับอย่าไป เอาเพื่อนที่ ไปลงไม่ถูกต้องนะครับดู YouTube อะไรเงี้ยไม่เอานะครับก็เอาเพื่อนที่สนใจเลยแล้วกันที่เขาชอบทำนองแบบนี้นะครับเขามองเห็นที่จะเออเฮ้ยมันสามารถที่จะ เอ่อเป็นไปได้นะนะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่ามันเปิดให้เราทบได้นะครับโปรแกรมเนี่ย บางบางโปรแกรมมันอาจจะไม่สามารถทบได้เนาะ เพราะอะไรเพราะว่า มันเหมือนว่ามันเรา คนมีเงินก็จะเอาเปรียบอย่างเงี้ยคือทบได้เงี้ยไม่ถูกทบขึ้นไปอีกไม่ถูกทบขึ้นไปอีกแต่เนี้ยเขาเขาเปิดให้เราทบได้เนี่ยก็แสดงว่า มันถือว่ามันดีโอเค อ่า เหลืออีกยี่สิบหกนาทีนะครับอดใจรอสักนิดนึงจะให้ดูอ่าสอง อ่าสองดอกนี่แหละนะครับแล้วก็ดูว่าได้กำไรเท่าไหร่หลังจากนั้น อีก สี่ดอกเดี๋ยวแอดมินจะมาให้ดูตรงช่วงท้ายเลยก็แล้วกันเนาะจะหยุดคลิปไว้เดี๋ยวมันยาวเกิน อ่าเก้าเราคู่นะครับเราคู่นะ คู่ก็คือสอง สี่ หก แปด สิบนี่แหละ ฟ้าบมาแล้ว อย่าลืมนะครับถ้ารอบนี้ไม่ถูกเราจะขึ้นไปถึงสี่ร้อยห้าสิบเลย แต่ถ้าเราถูกก็อยู่ที่สิบห้านะครับรอบต่อไป อันนี้ไม่ถูกนะครับ นี่เขาเรียกขี้เดี่ยว เขาเรียกเดี่ยวนะครับ ไม่ถูกมันก็จะบอกว่า อ่า มันยังไม่ออนไลน์นะครับ แป๊บหนึ่งมันช้านิดนึง เดี๋ยวเราไปดูแผนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นรอบที่สลับไปแล้ว ตอนนี้เราต้องสี่ขึ้นถึงสี่เลยนะเนี่ย แต่ไปดูก่อนว่าเขาให้อะไร อ่าเขาก็ยังให้คู่อยู่นะครับ เขาก็ยังให้คู่อยู่ ถามว่าเราออกนอกแนวได้ไหม ก็สามารถออกนอกแนวได้ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ อืม กลับมาอันเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูเดิมพันสักนิดนึง เนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นว่าไม่ชนะ เห็นไหมครับ คราวนี้เราต้องอยู่ที่คู่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ นี่คู่ แล้วก็ใส่ไป สี่ร้อยห้าสิบ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเค ยืนยัน เดิมพัน โอเค เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูรอบ สี่ร้อยห้าสิบ ด้วยนะครับ แต่ว่าจะหยุดคลิปไว้เนาะ พอใกล้ๆจะถึงเวลา ก็จะพามาดูว่าจะโดนหรือจะได้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คู่อีกรอบนี้อ่ะ ขออนุญาตสต็อปก่อนนะครับ โอเค มาต่อกันเลยครับ หลังจากที่ต่อเมื่อจากสักครู่นี้นะครับ แอดมินก็เล่นลากยาวไปเลย ตอนนี้เดี๋ยวมาดูว่า user ตอนนี้นะครับ เงินอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับทำกำไรขึ้นมานะครับ จาก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตอนนี้เป็น สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท และตอนนี้มันจะเที่ยงคืนนะครับ มัน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบสอง แล้ว แผนมันจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราดูตาสุดท้ายก่อนเลย คลิกเข้าที่ตรงนี้นะครับ นี่คลิกเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิม เหมือน เหมือนเคยนะครับ ข้อเสนอ นี่ เขาให้คู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผิดนะครับ แล้วงวดสุดท้ายนี่คู่ เราก็จะไปคู่ในงวดสุดท้าย แล้วก็มาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ กับครั้งนี้ แอดมินนะครับ แท- แทงตามแผนที่เขาให้มาเลยนะครับ ไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าแท- เอ่อ แทงเข้าไปเนี่ย จะแทงสักหกครั้งนะครับ ล่อยาวลากยาวเลยนะครับ นับไม่ถ้วนเลย แต่ว่ามันจะบันทึกแค่ ยี่สิบ นะครับ บันทึกเดี๋ยวเราไปดูกัน คู่เนาะตะกี้เนี่ย มาดู ตอนนี้ผมต้องใส่ไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับ แทงคู่มันสลับกันถูกเนี่ยผมผม แทงไปรอบหนึ่งยี่สิบเนี่ยมันบันทึกแค่ยี่สิบนะครับแล้วมันก็หายไปอันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครั้งแล้วนะครับวันนี้ <coughs> สังเกตจากนาฬิกาได้นะครับตอนนี้ของแอดมินจะเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ สี่ห้าศูนย์เนาะเดิมพันคู่สี่ห้าศูนย์ รอบสุดท้าย ใส่เข้าไป ยืนยัน โอเค โอเคแล้วก็ดูเดิมพันปุ๊บ นี่นะครับเราก็จะมาติดตามอีกห้านาทีนะครับอีกห้านาที เราก็จะมาติดตามงวดสุดท้ายของแอดมินนะครับจะเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทหรือจะได้เพิ่มเพิ่มอีกนะครับเพราะว่า พลังงานใกล้หมดออกแบตจะหมดสักครู่นะครับผม โอเคเสียบแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ชิวๆนะครับถ้า ถ้าเราไม่ถูกเนี่ยเราก็ทำกำไรแล้วนะครับ สี่พัน เนาะ มัน หนึ่งหมื่นแปดพัน อันนี้ก็ สองหมื่นสองพัน สี่พัน นะครับกับการ ที่เราทำ ลงทุนนะครับแทงแทงตามแผน ของเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีให้ตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงคืนนะครับ แต่หลังจากเที่ยงคืนแล้วก็เขาจะหยุด หยุดให้เรา หยุดให้เราแทงตามแผนเขานะครับเพราะว่า มันก็ดึกแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีทุนนะครับ เราต้องประเมินดูนะเพราะว่า อย่างเช่นที่แอดมินใช้เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ย แทงครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆเติม หลักร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ จะต้องแทงตาละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับผมผิดรอบแรกนะครับรอบสองแทงสามบาท รอบสามก็เก้าบาทอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเล่น มีเงินลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับก็จะ เหมือนที่แอดมินทำอยู่นี้นะครับผมก็ ทดสอบทดลองแล้วก็ได้ได้พอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ก็ไม่แนะนำนะครับให้เรา ลงทุนจนเดือดร้อนตัวเองนะครับลองดูก่อนก็ได้ แต่ข้อระวังนะครับก็คือการที่เรา ลงทุนเข้าไป น้อยแล้วเราแทงเยอะนะครับมันจะทำให้ ตามไม่ได้นะครับผมเพราะว่าการการทบเนี่ยที่เราแทงตอนแรกเนี่ย เราเสี่ยงเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับรอบสอง สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบรอบสาม หนึ่งพันห้าสิบ บาทเนี่ย มันจะต้องทบไปอย่างนี้นะครับถ้าเงินเรามีมากพอเราก็จะ ได้กลับมาคืนแต่ถ้าเงินเราน้อยเราแทงเยอะเนี่ย โอกาสที่จะหมดไวมากเลยนะครับก็ต้องอ ดูเงินของเราด้วยนะครับดูความเป็นไปได้ เพราะว่าพวกนี้นะครับเป็นเกมวัด วัดความอดทนของเรานะครับวัดความโลภของเรา <laughs> ว่าเราจะ อดทนอดกั้นได้ไหมนะครับเพราะว่ามันมีห้องเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน มันมีห้องเนี่ยนะครับ หนึ่งนาทีก็มีนะครับแล้วก็ห้านาทีก็มี สำหรับคนรอสิบนาทีไม่ไหวเนี่ยเขาก็จะไปเล่นห้องห้านาทีนะครับเพราะว่ามันออกผลเร็วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแผนให้เราดูมันจะไม่มีเชิงตอบโต้แล้วเข้าไปดูแผนให้เราดูนะครับเราจะต้องไป ใช้เขาเรียกใช้ ทักษะประสบการณ์ที่เราเคยเล่นมาเนี่ย ไปบวกกับมันนะครับแล้วต้องมีสำหรับคนที่มีทุนสักนิดนึงนะครับในการ ที่จะเล่นเนาะสำหรับห้องหนึ่งห้อง ห้านาทีนะครับ แต่ถ้าเรา ทุนไม่เยอะนะครับก็ห้องสิบนาทีแล้วก็มีแผนให้เราดูด้วยนี่ก็ถือว่า ความเสี่ยงอาจจะน้อยกว่า อันนี้ก็พามาดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบสายนี้ก็สามารถผ่านได้นะครับผมไม่ไม่ว่ากันเนาะ ลิงก์นะครับก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็มี รหัส user นะครับเอาไว้ใส่นะครับถ้าไม่ใส่มันจะสมัครไม่ได้นะครับเพื่อนก็ทิ้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้านล่าง <coughs> ตอนนี้ก็เหลือกี่นาทีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งนาทีโอเคนะครับก็ พอดีแหละกับคลิปนะครับความยาวคลิป ความยาวคลิปก็น่าจะ สิบนาทีพอได้อยู่นะครับ มัน รอบนี้นะครับมันก็จะดูก่อนนะครับว่า ต้องทิ้งทวนแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เล่น มาเยอะแล้วนะครับเล่นเกินโควต้าแล้วนะครับลากยาวจนเกือบเที่ยงคืนเลยแค่เนี่ยโอ้โหพอดีเลยนะเนี่ยเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแผนมันหมดตอนเที่ยงคืนมันจะเป็นยังไง อีกหนึ่งนาที เราแทงอะไรคู่ใช่ไหม ตะกี้ให้คู่เนาะ สามสิบ มารอสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมพูดทิ้งท้ายเลยกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารหรือว่าโปรแกรมดีๆในครั้งต่อไปนะครับ กดที่รูปกระดิ่งนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดอะไรผิด ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราก็จะดูงวดสุดท้ายนี้นะครับ ทิ้งทวนเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป ลุ้นกัน เที่ยงคืนพอดีนะครับ <coughs> โอ้เจ็บคอละ อ่า คู่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ สี่บวกสามนะครับ เป็นเท่าไหร่ <coughs> ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แปดบวกหก เป็นเลขคู่นะครับ ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทำไมถึง <coughs> บวกอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นสิบสาม เลขคี่ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ทิ้งทวนแล้วเนาะ <coughs> ทิ้งทวนแล้วไม่เป็นไร <coughs> ก็ยังบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองอ่าสำหรับคนที่มองหาโอกาสนะครับ ว่าเออเราสามารถเราสายนี้เราสามารถที่จะปั้นแบบนี้ได้ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูว่าหลังเที่ยงคืนแล้วมันจะมีแผนให้เราดูไหมนะครับ เข้าที่เชิงตอบโต้แล้วก็ทีมแล้วก็ไข่ปลาด้านบน แล้วก็ภารกิจเนี่ยนะครับ มันก็จะหยุดอย่างนี้เลยนะครับ เลขมันจะไม่เปลี่ยนก็คือหกงวดที่ออกคู่มันจะค้างแบบนี้เลย มันจะไม่มีเจ็ด แปด เก้าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วไม่มีแผนให้ดูแล้วนะครับ ในห้องเขาก็จะเงียบไปเลยนะครับเนี่ยห้องเล่นเนี่ยเขาก็จะหยุดเล่นนี่นะครับ ก็จะหยุดที่งวดที่หกโอเคนะครับ ก็คลิปทำคลิปว่าพอสมควรแล้วนะครับ ท่านใดก็ที่สนใจนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ชอบสายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล เพื่อดูคลิปวิดีโอต่อไปหรือว่าคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม